สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไปเปิดหมวกเด้อนะครับ อยู่ท่าตุพนมอ่า <laughs> สวัสดีครับ อ่านักนักเรียนไปโรงเรียนจำได้ด้วย ทักทายหน่อยทักทายหน่อยเร็ว อ่า ไปโรงเรียนกันเหรอ
พี่วินต้น เคยไปดู ดู ผมเคยเห็นพี่อยู่บ้านน้ำกันด้วย ใช่
อ๋อพี่อยู่บ้านน้ำก่ำครับ
ไปนี้
โอเคตั้งใจเรียนเด้อ แต่ผมจะไปเปิดหมวกที่ท่าพนมนะครับ เออ ผมโอ้เมื่อวานนี้ล้ามากเลยนะครับ ล้าโคตรโคตรบอกตรงๆนะแบบ เข้ามาหัวถึงหัวหมอนเนี่ย น็อก สวัสดีครับ น็อกเอาไอ้น็อกทันทีเลยนะครับ อืม เดี๋ยวนี้เช้านี้กินกาแฟนะครับ กาแฟกับขนมปังก่อน นึกอยากจะทาน กาแฟกับขนมปังนะครับ อ่า อรุณสวัสดิ์นะครับ นี่แหละเอากินง่ายๆกินอันนี้ก็อยู่ได้ประมาณ สองสาม ชั่วโมง กินกาแฟกับขนมปังนะครับ ทำงานได้ต่ออีกสามชั่วโมง อืม ขนมปัง สองห่อเลย <laughs>